จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านนิโคลัสก็พาท่านผู้ชมกับผมนี่แหละนะครับมายืนหน้าแท่น เอ่อเราจะเรียกว่าแท่นอะไรอะ
เขตเขตพระแท่นบูชา
เขตแท่นใช้ว่าเขตแท่นบูชานะฮะถ้าเป็นภาษาไทยกำแพงเราจะเรียกกำแพงแก้วนะฮะแต่นี่ก็จะเป็นรั้ว ที่บอกขอบเขตว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นเขตของนักบวชนะฮะเป็นเขตที่พวกเราจะไม่เข้าไปนะครับก็ เริ่มต้นเลยก็จากตรงศูนย์กลาง
ครับ
มันเห็นเป็นบานประตูอันนี้คือประตูจะไปไหนยังไงฮะ
อ่าจริงๆถ้าเปิดไปเนี่ยเราจะเจอกับพระแท่นบูชาเลย
เปิดประตูเข้าไปเจอแท่นบูชา
เปิดประตูเปิดม่านเข้าไปนะแต่ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้มีพิธีใช่ไหมครับก็จะปิดไว้
ไม่มีพิธีก็ปิดเอาไว้
ประประตูนี้เราจะเรียกว่าประตูกษัตริย์หรืออีกชื่อหนึ่งก็ประตูสง่าครับผม
อันนี้ก็เปิดเข้าไปจะตอนภาวนาเช้าเปิดไหมฮะ
ไม่เปิดครับผม
ภาวนาอ๋อต้องเปิดเฉพาะเวลามีพิธีใหญ่บูชาใหญ่
เฉพาะพิธีบูชาขอบพระคุณใช่ใหญ่ๆใช่ครับ
เช่นวันไหนมั้งฮะที่
วันอาทิตย์ครับ
อ๋อเฉพาะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์หรือวันเสาร์หรือวันที่มันมีวันสมโภช
ฮะ ถ้าเผื่อคนจะมาร่วมพิธีเขาเรียกกันนะภาวนา
พิธีบูชาขอบพระคุณ
พิธีบูชา
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
ใช่
มาวันไหนเวลาไหน
วันอาทิตย์เก้าโมงครับ
วันอาทิตย์เก้าโมงเช้า
เก้าโมงใช่ครับ
วันอาทิตย์เก้าโมงเช้า